สวัสดีจากประเทศเยอรมนีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณตี ซึ่งเป็นช่องที่ให้ความรู้สาระและประสบการณ์เกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวและกินไปในที่ต่างๆ ไว้ในช่องเดียวนะคะ วันนี้ เรามาดูกันว่า คุณรตีจะเตรียมตัวเดินทางไปเที่ยวเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนเนี่ยพร้อมและยัง <laughs> นะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วคุณรตีได้ทำคลิปว่า เราจะเดินทางยังไงนะคะ ไปยังไง และวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาไลฟ์สดให้ดูว่าคุณรตีเตรียมพร้อมและยังในการที่เดินทางครั้งนี้นะคะ มาดูกันนะคะ ดูกระเป๋านะคะ นี่ค่ะ กระเป๋า เดินทางตอนแรกเมื่อวานที่คุณรตีเตรียมว่าจะเอาใบนี้ไป แต่ทีนี้พอเก็บไปเก็บมาก็ ใบนี้เล็กกว่านิดนึงนะคะ ก็เลยเอาใบเล็กดีกว่า เอาใบเดียว <laughs> นะคะ นี่ค่ะ สิ่งของต่างๆที่เตรียมไว้ก็เป็นพวกเสื้อผ้านะคะเนี่ยที่จัดไว้เรียบร้อยทุกอย่างนะคะ นี่ฝั่งนี้ อันนี้เก็บ นะคะ <laughs> ตื่นเต้นค่ะ บาร์เซโลนานะคะ เป็นครั้งแรกที่คุณรติจะไปในเที่ยวนี้ <laughs> ดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีเสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ คือเราไปสองคน อันนี้เป็นของอีกคนนึง ฝั่งนี้เป็นของคุณรตีนะคะ เป็นอันว่ากระเป๋านี้เรียบร้อย <laughs> นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยหนึ่งใบ นะคะ นี่เสร็จเรียบร้อย เป็นกระเป๋า hand luggage ค่ะหิ้วขึ้นเครื่องนะคะ จะประมาณนี้ <laughs> นะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะคะ ดูกระเป๋าใบนี้เสร็จแล้วนะคะ <laughs> ใครจะไปเที่ยวด้วยมา ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ นี่เป็นทริปแรกนะคะ ที่หลังจากกลับมาจากเมืองไทย <laughs> เป็นทริปแรกเลยค่ะ คือประเดิมด้วยบาร์เซโลนานะคะ ประเทศสเปน คือจริงๆแล้วไม่ได้มี plan ว่าจะไปเที่ยวไหนนะคะ ช่วงนี้ คือพอได้ ตั๋วรถไฟนะคะ พอได้ตั๋วรถไฟก็ plan ว่า อาทิตย์หน้ามีน้องๆเขาชวนว่าเราไปเที่ยวมิวนิกกันไหมนั่งรถไฟที่เราซื้อตั๋ว9ยูโรนะคะก็บอกโอเคเดี๋ยวเราไปมิวนิกก็แค่นั้นแต่พอวันนี้ไปไปมาๆนะคะเมื่อ 3-4 วันที่แล้ว <laughs> หนุ่มน้อยก็เลยบอกว่าอ้าววันจันทร์เนี่ยเป็นวันหยุดนะเป็นวันหยุดของเยอรมันนะ ก็ เราไปเที่ยวที่ไหนดีนะคะเข้าชวนคุณรตีว่าโอ้ยฉันไปไหนก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ดูตรงไหนตั๋วมันถูกเราก็ไปนะคะเป็นอันว่ามีช้อยให้เลือกคือที่ปารีสกับบาร์เซโลนาปารีสเนี่ยคุณรตีไปแล้ว2 ครั้งหรือ3 ครั้งนะคะ ก็เลยว่าแต่ก็เที่ยวยังไม่ทั่วนะปารีส พระราชวังแวร์ซายเนี่ยยังไม่ได้ไปนะคะก็เลยว่าโอเคไม่เป็นไรถ้างั้น ไปบาร์เซโลนาดีกว่าเพราะว่าบาร์เซโลนาเรายังไม่เคยเห็นก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะคะบาร์เซโลนาแล้วก็ ประเทศสเปนเนี่ยเคยไป มายอร์กานะคะเคยไปมายอร์กาเคยไปพายมาไปมา2 ที่ละ แต่บาร์เซโลนาไม่เคยไป ก็เลยนั่นแหละค่ะเป็นเหตุว่า ให้เกิดทริปนี้แบบด่วนๆเป็นทัวร์ไฟไหม้ <laughs> เป็นทัวร์ไฟไหม้นะคะก็คือ1ได้ตั๋วเครื่องบินราคาถูกด้วย2วันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยเป็นวันหยุดของประเทศเยอรมนีนะคะของรัฐเนี้ยรัฐบาเดนวูเทมแบร์กนี่นะคะก็เลยจะไปเที่ยวกันมาค่ะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ พอดีเมื่อสักครู่เห็นที่คอมเมนต์มานะคะขอโทษด้วยคุณรตีอ่านชื่อไม่ออก <laughs> ไม่ได้ใส่แว่น เดี๋ยวต้องไปใส่แว่นตาแล้วถึงจะอ่านออกนะคะมาใครไปเที่ยวด้วยบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปเอาแว่นตามาใส่แป๊บหนึ่งจะได้อ่านชื่อออกนะคะ นี่มาแล้วค่ะใส่แว่นตาแล้วทีนี้มาน้องใหม่มาค่ะไปเที่ยวด้วยกันมาโนด้วยนะคะ ใครอีกเนี่ย คุณเชฟนะคะคุณเชฟ สรีรักษ์ค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันไปเที่ยวด้วยกันนะคะ <laughs> ใส่แว่นแล้วอ่านได้ตอนเนี้ย <laughs> อ่านออกแล้วค่ะตอนนี้ว่าเป็นใคร <laughs> ทีนี้กระเป๋าใบนี้พร้อมนะคะตอนเนี้ยกระเป๋าใบนี้พร้อมอ๋อขอบคุณมากค่ะคุณเชฟสรีรักษ์นะคะขอบคุณมากค่ะ เนี่ยกระเป๋า hand luggage นี่พร้อมนะคะ <laughs> มาน้องใหม่มาเที่ยว น้องใหม่มาเที่ยวด้วยกันน้องมโนด้วย อ้าวอย่างอื่นนะคะอย่างอื่นมีอะไรอีกอย่างอื่นนี่ค่ะก็มีกระเป๋า มีแบ็คแพ็คใบนี้นะคะก็ใส่สัมภาระเครื่องของใช้ส่วนตัวค่ะ แล้วก็อันอื่นๆมีอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่มี <laughs> พวกสายชาร์จต่างๆกล่องใส่แว่นตา นะคะอันนี้ก็อยู่ในถุงนี้ ก็เลยกะว่าจะเอาถุงจะเอากระเป๋าเนี้ยใส่ในอีกกระเป๋าเล็กๆอีกใบหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูพวกของเหลวนะคะของเหลวเนี่ยคือตอนเนี้ยคุณรตีไปเฉพาะ กับ hand luggage นะคะเนี่ยไปใบนี้เพราะฉะนั้นไม่มีกระเป๋าที่จะต้องโหลดใต้ท้องเครื่อง สัมภาระ ทั้งหมดจะต้องหิ้วขึ้นเครื่องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นของเหลวนะคะนี่มีอะไรบ้างของเหลวนะคะการเดินทางหรือการจะขึ้นเครื่องบินเนี่ย ถ้าเราไม่โหลดกระเป๋านะคะ คือถ้าเราหิ้วขึ้นเครื่องด้วยทั้งหมดนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะคุณลาวันขอบคุณมากนะคะ เนี่ยกำลังจัดกระเป๋าอยู่ค่ะ กำลังอธิบายว่าถ้าพวกของเหลวเนี่ย ถ้าพวกเราเอาขึ้นเครื่องด้วยนะคะ ต้องเป็นแต่ละขวดเนี่ยนะคะอย่างเนี้ย แต่ละขวดเนี่ยไม่ให้เกิน100มิลลิลิตรหรือ100มิลลิกรัมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเอาขวดใส่ถุงพลาสติกใสแบบเนี้ย นะคะ แล้วเราก็เอาใส่กระเป๋าหิ้วขึ้นเครื่อง ตอนจะผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ตอนผ่านจะ control เนี่ย เราก็เอาถุงเหล่านี้ออกมาวางไว้ข้างนอกตรงกระบะที่เจ้าหน้าที่เขาเตรียมไว้นะคะ ค่ะแพ็คแล้ว กำลังคิดอยู่ว่าระหว่างกระเป๋าใบนี้นี่กระเป๋าใบนี้คือสะพาย <laughs> นะคะ เที่ยวเผื่อค่ะเที่ยวเผื่อค่ะมโนเที่ยวเผื่อทุกท่านนะคะนี่กระเป๋าใบนี้จะสะพายแบบเนี้ย นะคะหรือจะเอาใบนี้ไป หรือจะเอาใบนี้ เอาสีอะไรดีเนี่ย <laughs> ถ้าใบนี้สะพายแบบนี้ได้แล้วก็สะพายอย่างนี้ได้นะคะแล้วเราก็จะมีเป้ใบหนึ่งประมาณนี้นะคะนี่ค่ะที่จะเอาไป ก็เลยกำลังคิดอยู่ว่า พวกสิ่งของต่างๆเนี่ย ถ้าอันนี้ก็คือมันสะพายแบบนี้จะยากหน่อยนะคะเพราะว่าสายมันสั้น ก็คือ ก็ได้แค่นี้ นะคะแต่ใบนี้นี่ ก็จุได้เยอะเหมือนกันก็เลยกำลังคิดว่าสัมภาระที่เหลือก็จะเอาใส่ใบนี้นะคะ ไปเที่ยว บาร์เซโลนานะคะ เขาบอกว่า ไปเที่ยวบาร์เซโลนาเนี่ย บาร์เซโลนาเป็นเมืองใหญ่นะคะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ <laughs> มาเดี๋ยวเอามโนใส่กระเป๋าไปด้วยนะคะเขาบอกว่าการไปเที่ยวบาร์เซโลนาเนี่ย ซึ่งเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเยอะนะคะแล้วก็คนมากหน้าหลายตา ก็เลยว่าต้องระมัดระวังเรื่องกระเป๋าเรื่อง สิ่งของมีค่าเป็นพิเศษนะคะเพราะฉะนั้น การเดินทางไปเที่ยวเมืองใหญ่ๆเนี่ยเราต้องระวังนะคะต้องระวังการล้วงกระเป๋าโดยเฉพาะที่ตามสถานีรถไฟ นะคะต้องระวังดีๆ นี่ค่ะอีกอันนึงของเหลวเหมือนกันค่ะก็ คือ ของเหลวนี่นะคะแต่ละขวดหรือแต่ละกระปุกเนี่ย ไม่ให้เกิน100มิลลิลิตรหรือ100มิลลิกรัม เสร็จแล้วก็เอาใส่ถุงใส แบบนี้นะคะ น้ำหนักรวมกันแล้วต่อคนเนี่ยไม่ให้เกิน 1,000 มิลลิลิตรหรือ 1,000 มิลลิกรัมนะคะ เนี่ยก็ เอาใส่ อันนี้เป็น แปรงสีฟันนะคะ <laughs> นี่ค่ะแปรงสีฟัน แล้วก็ ยาสีฟันเราเอาหลอดเล็กๆไปที่ใกล้จะหมดแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะพร้อม อันนี้ก็คือ เส้นด้ายนะคะ ด้ายไหมที่ใช้ทำความสะอาดฟันนะคะ เอาใส่ตรงนี้ก็ได้ นี่ ครบแล้วค่ะ ครบแล้วอันนี้พวกหน้ากากต่างๆสำรองไปนะคะเพราะว่าการใส่หน้ากากอนามัยตอนนี้ที่ประเทศเยอรมนีหรือหลายประเทศในยุโรปตอนนี้ เขายกเลิกการใส่ในที่สาธารณะแล้วแต่ว่า ต้องใส่ในรถไฟ เวลาเรานั่งรถไฟหรือรถบัสนะคะหรือเรานั่งเครื่องบินอย่างเงี้ยก็ต้องใส่ นะคะแล้วก็เอาติดตัวไปด้วยสำรองนะคะ อันนี้พวก อะไรบ้างล่ะมือถือ ที่ มือจับนะคะที่ใช้ถ่ายรูปถ่ายอะไรเอาติดตัวไปด้วย โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเหลืออะไรอีก <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจที่มาอวยพรให้เดินทางตลอดปลอดภัยในวันนี้นะคะ นี่ค่ะที่เหลือก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเอาใส่ด้วยกันเลยจะได้เป็นถุงเดียวนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆก็เอาใส่เลยได้ไหม เอารวมกันใส่เป็นที่เดียวเลย นะคะ นี่ค่ะอันนี้ จะได้ยกออกครั้งเดียวประมาณนี้นะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ ทัวร์นี้เป็นทัวร์ไฟไหม้ค่ะเป็น plan แบบฉุกละหุกนะคะเป็น plan แบบด่วนๆ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นะคะ โอเคเดี๋ยวเอา ใบนี้ดีกว่าถ้างั้น เดี๋ยวเอาใบนี้ง่ายดี ใบนี้ก็ใบใหญ่ดีนะคะ นี่ค่ะ <laughs> มาค่ะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ตื่นเต้นค่ะ หลังจากที่แพ็คกระเป๋าเสร็จสรรพแล้วก็จะหาอะไรกินรองท้องก่อนที่บ้านนะคะเพราะว่า จะไปขึ้นรถไฟที่ใกล้ๆบ้านนี้ค่ะต้องเดินออกไปนิดหน่อยเดินประมาณ10นาทีค่ะเดินจากอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่เนี่ยไป ป้ายรถไฟหรือสถานีรถไฟใกล้ๆบ้านค่ะก็นั่งรถU-Bahn เขาเรียกกันนะคะที่นี่ U-Bahn ก็คือถ้า U-Bahn ก็คือรถไฟใต้ดินแต่ส่วนมากก็เป็นรถก็คือรถไฟฟ้านั่นแหละค่ะ <laughs> นะคะเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็บางช่วงบางตอนเขาก็ลงใต้ดินนะคะอันนี้ซื้อตั๋ว9ยูโรไว้ละ ไม่ต้องซื้อตั๋วอีกนะคะ เวลาที่คุณรตีจะขึ้นเนี่ยก็คือ12 นาฬิกานะคะขึ้นเที่ยว 12 นาฬิกา2 นาทีเพราะฉะนั้นเราต้องเดินลงไปก่อน อันนี้เอาใส่กระเป๋าใบนี้ใบเดียวนะคะ ไม่ยุ่งยาก นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้เราก็ ถือเอาหรือสะพายเอาก็ได้ ไม่ยุ่งยากนะคะง่ายๆสบายสบายสไตล์คุณรตีค่ะ นะคะอันนี้ก็จะเป็น ของใช้ส่วนตัวกระจุกกระจิกพวกกระดาษทิชชู่พวกยาดมยาหมอง <laughs> ก็มีนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเดินทางค่ะ นะคะ เป็นว่าสัมภาระมีเท่านี้ล่ะค่ะ นี่นะคะสัมภาระมีเท่านี้อันนี้ไม่เอา ใบนี้ไม่เอานะคะ คัดออกก่อน เมื่อเช้าฝนตกนะคะ เมื่อเช้าฝนตกอากาศเย็นๆแต่ตอนนี้คือ แดดออกอีกแล้วนะคะบางวันนี่3ฤดูเลยนะคะที่นี่ทั้งหนาวทั้ง ฝนทั้ง ร้อน <laughs> วันนี้เหมือนกันเมื่อเช้าเนี่ย ครึ้มมืดไปหมดเลยค่ะจนในบ้านเนี่ยได้เปิดไฟแต่ตอนนี้ แดดแล้วค่ะ <laughs> ร้อนมาแล้วนะคะนี่ค่ะเสื้อที่เตรียมไปก็คือ คงจะใช้ประมาณนี้แหละค่ะ นะคะเผื่ออากาศมันเย็น แต่ว่าเสื้อแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยก็ต้องเอาไปด้วยนะคะเผื่อมันหนาวตอนนี้ก็ถือไปก่อนก็ได้หรือใส่กระเป๋าไปนะคะเป็นอันว่า <coughs> การเตรียมตัวเดินทางของคุณรตีในรอบนี้นะคะเดินทางไปประเทศสเปนไปบาร์เซโลนานะคะ พร้อม <laughs> นะคะเนี่ยก็จะประมาณนี้ถ้าสัมภาระนะคะ ก็ ถ้าเราสะพายเองด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใบนี้ก็คือพายเอานะคะ ใบนี้ <coughs> อันนี้เป็นถุงขาตั้งกล้อง <laughs> ใบนี้ก็จะหิ้วก็จะลากเอาประมาณนี้ค่ะ นะคะ นี่สัมภาระมีเท่านี้ในการเดินทางนะคะ เราไปกัน2คนเพราะฉะนั้นคุณรตีจะมีแค่กระเป๋าเป้ใบนี้แล้วก็สะพายอันนี้ แล้วก็ให้หนุ่มน้อยเขาลากกระเป๋าใบนี้ค่ะ นะคะนี่ค่ะ พร้อมในการเดินทาง <laughs> รอชมนะคะรอชมรอติดตามว่า เมื่อคุณรตีเดินทางมีการเดินทางเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วไปเที่ยวที่บาร์เซโลนาซึ่งเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามแล้วก็มีที่เที่ยวเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะอย่าลืม <laughs> รอชมคลิปกันค่ะรอชมคลิปนะคะคุณรตีจะตามติดๆเลยนะคะและวันนี้คุณรตีก็ <coughs> ขออภัยค่ะ <laughs> และในวันนี้คุณรตีก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจกันและก็ มาร่วมไลฟ์สดในวันนี้แล้วก็ขอบคุณท่านอื่นๆด้วยนะคะที่ตามเข้ามารับชม ในการเตรียมกระเป๋าเตรียมสิ่งของของคุณรตีที่จะเดินทางไปเที่ยวบาร์เซโลนาประเทศสเปนในวันนี้นะคะตอนนี้พร้อมค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คุณรตีก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัย นะคะ มีอายุยืนยาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs>